สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดมาอัปเดตโปรโมชั่นสำหรับตัวรถเก๋งอีโคคาร์ที่บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ ในวันนี้นะคะ วันนี้เกดอยู่กับเจ้าตัว Swift สีแดงตัวท็อปหลังคาดำเลยคุณพี่ขาวันนี้ลูกค้าได้รถปี สองพันสิบหกจนสองพันสิบเจ็ด ไปใช้งานในงบราคาประหยัดเลย จากราคาหน้าป้าย สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาท วันนี้คลิปนี้เหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกตที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ใครสนใจ Swift สีแดงต้องทักหาเกตนะ วันนี้ราคาดีที่สุดในรอบปีเลย มาลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว body ตัวรถแล้วก็โครงสร้างรถยนต์กันดีกว่า ในส่วนของตัวโครงสร้างรถยนต์นะคะคันนี้การันตีเลย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทีมช่างของเรานะคะ มีการตรวจเช็คในส่วนของตัวเครื่องยนต์แล้วก็ช่วงล่างต่างๆ แล้วเรียบร้อย ระบบไฟฟ้าภายในตัวรถใช้งานปกติ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซิน คันนี้ได้เป็นตัวรุ่น เอส เอ ไอ ค่ะ คุณพี่ขาราคาถูกราคาดีเลย สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ แก้มซ้ายแก้มขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุ คันนี้รุ่นนี้นะจะผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน ต้นๆ ตลอดอายุสัญญากันไปเลยค่ะฝากเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันบ้าง ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ได้มีการตกแต่งในส่วนของตัวล้อมาให้ อันนี้คือเจ้าของเก่าตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะ ได้เป็นตัวล้อแม็กหน้าปัดเงา two-tone ค่ะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด สีสวยๆแบบนี้ค่ะ รับกับตัว body รถอย่างแน่นอนเนาะ ในส่วนของตัวภายในคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำตัดกับตัวเบาะผ้าหนังกลับแบบนี้นะคะ สีเสมอสวยมากแบบรอบคันเลย ฟองน้ำฟูฟองน้ำแน่นนะคะ พวกโครงสร้างรถยนต์สติกเกอร์เพจนะคะ โครงสร้างเนี่ยไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกใดๆ และขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูหรือว่ารอยเม็ดอาร์คนะคะ ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงาน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุรอยเม็ดอาร์คไม่มีการตอกใหม่หรือว่าทำใหม่อย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ คอนโซลเนี่ยจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้า ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นนี้ลูกค้าขาบอกเลยว่าฟังก์ชันเยอะมาก ได้เป็นตัวลูกกุญแจ keyless กับปุ่มสตาร์ทนะคะ มีปุ่ม Engine Start Stop ให้เหมือนกันค่ะคุณพี่ขาในส่วนของตัวเครื่องเล่นได้เป็นตัวจอระบบ Android แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้ และที่สำคัญนะ ถ้าเกิดได้เป็นตัว Swift สีแดงเนี่ยจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control แล้วก็มีเกียร์บวกลบด้านหลังค่ะลูกค้า วันนี้ผ่อนแค่ ห้าพัน นิดๆเท่านั้น และที่สำคัญไมล์น้อยมาก ไมล์เป็นแค่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เฉลี่ยต่อปีถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูราคาหน้าป้ายนิดนึง Swift หนึ่งจุดสองห้า เอส เอ ไอ คุณพี่ขาจากราคาหน้าป้าย สองห้าแปด คลิปนี้เหลือแค่ สองแสนสามหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น และคลิปวิดีโอนี้ผ่อนเพียงแค่ ห้าพัน เองสำหรับตัว Swift สีแดง ราคาถูกราคาดีนะคะ กุญแจ keyless กุญแจสำรองอยู่ครบพี่ๆท่านใดสนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ วันนี้เกดบอกเลยว่าราคาดีราคาถูกมากๆคุณพี่ป่ะเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่า ในส่วนของตัว Swift คันนี้นะคะ เป็นตัวรถเข้าใหม่ยังไม่มีการสปาใดๆนะ รอคิวสักครู่เดียวคุณพี่ ด้านหลังด้านท้ายมาพร้อมกับตัวชุดแต่งที่มีมาให้แบบรอบคันนะคะเสาอากาศดีไซน์เป็นครีบฉลามนะคะ สปอยเลอร์เป็นตัวสีดำด้านกันแบบนี้ กระจกด้านหลังไม่มีอาการแบบว่าแตกชำรุดใดๆเป็นกระจกแบบไร้ฝ้ากระจกเดิมจากโรงงานด้วย ด้านล่างด้านหลังนะคะมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ระยะถอยหลังติดตั้งมาจากเดิมโรงงานให้ สองจุดสอง ตำแหน่งนะคะ ด้านท้ายลูกค้าขาเวลาเปิดไปก็คือจะมีฉากกั้นท้ายตรงนี้ไม่ใช้งานสามารถถอดออกได้ถาดรองท้ายจากตัวศูนย์เดิมโรงงานก็มีมาให้นะคะ และเบาะแถวสองนะคะ สามารถพับลงไปได้ด้วยเผื่อพี่ๆท่านใดเนาะต้องการบรรทุกของนะคะ ก็จะมีพื้นที่แบบเยอะมากๆเลยเดี๋ยวเกดลองพับให้ดู พอพับไปจะมีพื้นที่เลยและที่สำคัญคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังทุกแถวตอนลูกค้าขาร่องรอยการใช้งานน้อย คือสภาพนี้คือก่อนทำความสะอาดนะ ถือว่าดูดีมากคลีนมากสะอาดมากๆเลยค่ะ มาเรามาดูฝั่งขวามือกันบ้างฝั่งของคนขับนะคะ จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางให้ตรงนี้เนี่ยไม่มีละอองสีใดๆพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะ ยางขอบประตูรอยเป็นอาร์ตทุกอย่างชัดเจนเลยลูกค้าไม่มีการตอกใหม่ ไม่มีการสาดสีการพ่นซีลการพ่นซอกมาก่อนอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคันนี้มาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยค่ะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้กระจกมองข้างก็สามารถพับเก็บไฟฟ้าและปรับมุมมองไฟฟ้าด้วยได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นนี้พี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหา Swift ไปใช้งานสักหนึ่งคันเกดบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยราคาดีมากๆเลยและผ่อนถูกมากๆเช่นเดียวกัน สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเกดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะที่ ศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ เจ็ด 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 นะคะ ทาง ไลน์ แอด Official จะเป็น เอส ไอ เค เอส หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่าลืมแอดหน้าค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเสงค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ